ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา นำเสนอรายการ The Guest Radio
เดอะเกสต์เรดิโอ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่จะมาเล่าเหตุการณ์สุดแปลกที่ลุงของเขาได้พบเจอ และมาเล่าต่อให้ครอบครัวและชายคนนี้ฟัง สวัสดีครับพี่สิน
สวัสดีครับคุณพี่ฟาน
เหตุการณ์มันเป็นอย่างไรครับพี่สิน ไหนลองเท้าความให้ฟังหน่อยครับ
คืองี้ครับคุณพี่ฟาน
ครับผม
คำว่าหนองปัญญาเป็นชื่อหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดสตูล นอกจากจะเป็นชื่อหมู่บ้านแล้ว หนองปัญญายังเป็นชื่อเรียกของบึงน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านครับ
ครับ
โดยลักษณะจะเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ ในภายหลังมีการขุดแต่งเพิ่มเติมให้กว้างขึ้น ซึ่งมันกว้างมากครับคุณพี่ฟาน
ครับผม
ตอนเด็กๆผมกับพ่อชอบไปวิ่งออกกำลังกายรอบหนองน้ำแห่งนี้บ่อยครั้ง ทุกๆตอนเย็น ผมจำได้ว่าวิ่งวนหนึ่งรอบเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร ตามที่พ่อผมได้บอก และหนองปัญญาแห่งนี้ครับคุณพี่ฟาน
ครับผม
มักจะมีเรื่องเล่าต่างๆของคนละแวกนั้น ทั้งในตอนที่ผมอยู่และก่อนที่ผมจะเกิด บางก็เล่าว่าบ่อยครั้งที่มีคนเห็นร่างหญิงในชุดยาวสีขาว มักจะโผล่ตามงานเทศกาลต่างๆ ที่จัดขึ้นในลานกว้างของหนองน้ำแห่งนี้ครับคุณพี่ฟาน
ครับ
คุณพี่ฟานลองนึกภาพตามผมนะครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
สมมุติว่าเรามองมาจากฝั่งถนน ทางซ้ายจะเป็นหนองน้ำ
อืม โอเคครับ
ส่วนทางขวาจะเป็นลานกว้างครับ ที่ใช้จัดงานต่างๆ ครับคุณพี่ฟาน
ครับผมแล้วงานที่จัดเนี่ยครับเป็นงานอะไรยังไงเหรอครับ
เป็นพวกเทศกาล อย่างเช่นงานในตำบลชื่อว่า งานเทศกาลยอนหอยหลอด
ครับผม
เป็นงานเก่าแก่ ช่วงกลางวันจะมีการแข่งวิ่งการกุศล ทำอาหาร ส่วนกลางคืนจะมีการประกวดต่างๆ เช่น ประกวดนางงาม ประกวดร้องเพลงครับ คุณพี่ฟาน
อืมครับผม
เรื่องมันเกิดขึ้นในปีห้าสองครับ ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่เลย เรื่องมันเกิดขึ้นกับลุงของผมครับ
ครับผม
แกชื่อว่าลุงบังอิฟ ขอเป็นชื่อสมมุติก็แล้วกันนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ก็แกเป็นช่างเทคนิค เวลามีจัดงานหรือจัดเวทีเมื่อเทศกาล แกก็จะมาจัดเวทีแบบนี้อยู่ประจำครับ
ครับ
แต่ในปีนี้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นสองครั้งในสองงานครับ ในงานแรกของปีนี้ในช่วงกลางคืนก่อนวันเทศกาลลุงบังอิฟได้มาติดตั้งอุปกรณ์เทคนิคต่างๆบนเวทีปกตินี่แหละครับแกก็เช็คไฟเช็คระบบเสียงต่างๆนานาเตรียมพร้อมสำหรับงานวันถัดไปนี่แหละครับคุณพี่ฟาน
ครับผม
ลุงบังอิฟเนี่ยแกขึ้นไปบนเสาเวทีที่ข้างซ้ายของเวทีครับเพื่อไปติดตั้งระบบเสียงระหว่างที่แกอยู่บนเสาเวทีข้างบนครับพี่ฟาน
ครับผม
ในงานเนี่ยจะมีเก้าอี้ตั้งอยู่หน้าเวทีเป็นแถวเรียงต่อกันในขณะที่ลุงบังอิฟกำลังเช็คระบบเสียงอยู่ลุงบังอิฟเหลือบไปเห็นร่างหญิงในชุดยาวสีขาวจะนั่งอยู่บริเวณตรงกลางฝั่งซ้ายประมาณแถวที่สามถึงสี่ครับคุณพี่ฟาน
โอ้ครับครับผม
มันแปลกตรงที่ไม่มีคนอื่นเข้ามาได้นอกจากผู้จัดงานและทีมงานครับตอนที่ลุงบังอิฟเห็นครั้งแรกแกจ้องไปที่หญิงคนนั้นเพื่อจะมองหน้าอยู่พักหนึ่งครับเผื่อว่าจะเป็นทีมงานที่นั่งอยู่แต่ว่าครับคุณพี่ฟาน
ครับ
ลุงบังอิฟไม่เห็นแม้แต่เงาของดวงตา
อุ้ย
ใบหน้ามืดสนิทแถมยังนั่งขรึมไม่ขยับเลยครับ
โอ้ครับผมโอ้ขนลุกเลยครับแล้วแล้วลุงเขาทำไงต่อครับพี่ซิน
ลุงแกก็เอะใจครับคุณพี่ฟานรีบรั้นลงมาจากเวทีมาดูว่าเป็นใครแต่กลับไม่เห็นใครนั่งอยู่เลยสักคน
ครับ เฮ้ย
และงานก็ได้ดำเนินไปจนจบอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกครับคุณพี่ฟาน
อืม โอ้โหนี่ยังมีอีกเหรอครับเนี่ย
มีครับ
โอ้โหขนลุกเลย
ในปีเดียวกันในงานถัดไปครับ
ครับผม
เป็นงานเทศกาลหนึ่งทุกอย่างเหมือนครั้งก่อนงานก็จัดขึ้นบริเวณรอบๆของหนองน้ำหนองปัญญานี่แหละครับ
ครับ ครับผม
ลุงบังอิฟแกมาเตรียมอุปกรณ์เทคนิคเพื่อจัดเวทีเหมือนเดิมครับแต่ในครั้งนี้หญิงในชุดยาวสีขาว
อีกแล้วเหรอครับ
ยืนอยู่ข้างเวทีฝั่งซ้ายครับ
โอ้โห
ซึ่งเป็นฝั่งริมสระเพื่อนทีมงานคนอื่นๆไม่ได้เห็นเหมือนกับที่ลุงเห็นแต่ทุกคนรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ที่นี่ครับ
อืม อืมบางอย่างอยู่ที่นี่โอ้ยเรื่องนี้สุดยอดเลยครับผมขนลุกเลยครับครับต่อเลยครับผม
ครับคุณพี่ฟานหลังจากนั้นในทุกๆปีและทุกๆงานเทศกาลที่จัดขึ้นบริเวณริมบึงแห่งนี้จะมีเรื่องเล่าทำนองนี้ออกมาอยู่บ่อยๆครั้งครับ
ครับผม
แต่ทุกๆคนที่เล่าจะเล่าเหมือนกันหมดคือเห็นหญิงในชุดยาวสีขาวโผล่ให้เห็นในงานอยู่บ่อยครั้งครับเป็นที่รู้กันทั้งหมู่บ้านหลายคนอาจบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าที่แต่งขึ้นครับคุณพี่ฟาน
อืมหญิงชุดขาว ครับ ครับผม
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็คือรูปถ่ายครับ
โอ้รูปถ่ายอุ้ยอย่าบอกนะว่า
ใช่ครับ เป็นรูปถ่ายที่ถูกถ่ายขึ้น สาม ปีหลังจากนั้น ประมาณปี ห้าห้า ครับคุณพี่ฟาน
ครับ
ที่เป็นรูปถ่ายหมู่รูปหนึ่งที่ทางผู้จัดงานถ่ายกับทีมงานหลังจบงานบริเวณข้างหน้าเวทีครับ
ครับผม
ซึ่งข้างหลังของทีมงานก็จะเป็นฝั่งเก้าอี้คนดู
ครับ
ปรากฏเป็นภาพหญิงในชุดยาวสีขาว นั่งอยู่หลังทีมงานคนเดียว ซึ่ง
อุ้ย
เป็นที่เดียวกับที่ลุงอิฟเห็นเมื่อสามปีก่อนครับ
เห็น โอ้ย
หลังจากที่ลุงอิฟเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ก็เปิดรูปนั้นให้ผมและครอบครัวดูและเห็นเป็นหญิงในชุดสีขาวใบหน้ามืดสนิทอย่างที่ลุงเล่ามาจริงๆครับ
โหท่านผู้ฟังครับเรื่องนี้นี่ถือว่าหลอนชวนขนลุกเลยนะครับผม อ่าและปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ถ้าให้มองจากปัจจุบันนะครับ หลายคนอาจบอกว่าเป็นแค่ภาพตัดต่อ แต่ว่าเทคโนโลยีมือถือของคนในหมู่บ้านขณะนั้น ยังไม่ล้ำมากครับ และหลายคนบอกอาจเป็นที่ตัวกล้อง แต่จากที่ผมได้ดูภาพนั้นด้วยตาตัวเอง
ครับ
ไม่มีทางที่กล้องจะผิดพลาดและเห็นเป็นร่างคนชัดขนาดนี้ครับ
ครับผม
หลังจากนั้นทางตำบลก็ได้ย้ายสถานที่ในการจัดงาน เรื่องพวกนี้ก็เลยเริ่มจะซาหายไปครับคุณพี่ฟาน
ครับครับผม นะครับคุณผู้ฟังครับนี่ก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์สุดหลอนนะครับจากพี่สินนะครับผมที่ได้มาแบ่งปันให้เราฟังกันในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าหลอนสุดใจและหวังว่าคุณผู้ฟังจะชอบกันนะครับ และอย่าลืมนะครับรายการ The Guest Radio ในทุกวันเสาร์ อาทิตย์สามทุ่มเป็นต้นไปส่วนใครที่สนใจอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เก้า หก นะครับขอขอบคุณพี่สินนะครับและคุณผู้ฟังที่มาฟังรายการมาในวันนี้นะครับ
ครับ
สำหรับเวลานี้ผมพี่ฟานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ